สวัสดีค่ะ เซลมิ้นค่ะ จาก โตโยต้า โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ติดบขสใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่มิ้นจะพาไปชมนะคะ ในรถของรุ่นตัว สี่ ประตูนะคะ Prerunner ยกสูงนะคะ คันที่อยู่ด้านข้างของมิ้นคันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปชมกันนะว่ารถรุ่นนี้เนี่ย มีอะไรบ้างที่มากับรถ ออปชั่น ราคานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่รถนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ สี่ ประตู Prerunner นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ คันนี้นะคะ เรามีการเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตกแต่งกระจังหน้าให้เป็นในรุ่นของตัว จี อาร์ นะคะ ก็สัญลักษณ์นะคะของ โตโยต้า ก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัว จี อาร์ อยู่ด้านนี้นะคะ ในส่วนของตัวชายนะคะ ชายล่างยังคงเป็นสีเทาเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนแค่ตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Bi Beam นะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการส่องสว่างกลางวันได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Follow Me Home นะคะ อันนี้คือช่วยนำทางก่อนเราเข้าบ้านนะคะ ตัวนี้จะทำการหน่วงเวลาได้ถึง สามสิบ วินะคะ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ก่อนเดินทางเข้าบ้านเนาะอ่ะแล้วก็จะยังมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เรามาดูที่ตัวด้านข้างรถนะคะ มาดูกันว่าคันนี้นะ เรามีการปรับเปลี่ยนอะไรให้เขาบ้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะมาเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้าง แล้วก็ยังปรับนะคะด้วยระบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อเนี่ยตัวนี้เราเปลี่ยนยางนะแต่ว่ายังคงเป็นขนาดเดิมคือขอบ สิบแปด นะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นยางแบบ all terrain นะคะ ก็จะออกเป็นแนวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นออกเป็นสายลุยนิดนึงเนาะ บันไดข้างนะคะ เราเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะ ตัวนี้ก็เป็นสไตล์ออฟโรดอะเนาะ ก็จะออกเป็นที่แบบดูแล้วบึกบึนนิดนึงนะคะ เราไปดูส่วนของตัวด้านท้ายรถกันนะ ท้ายรถเนี่ยเราเสริมตัวบาร์ตัวนี้เข้าไปนะคะ อันนี้คือจะเป็นบาร์เหล็กนะ roll bar เหล็กแข็งแรงทนทานมากนะ ไม่ได้แค่สวยงามนะ ใช้งานได้จริงนะคะอันนี้ใช้งานได้จริงเลยนะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ท้ายเราเนี่ยมาแบบดีไซน์ได้สวยมากนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวไฟเลย ไฟของเราจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็มาดีไซน์มาเป็นแบบเลขสามด้วยนะคะเวลาที่ กลางคืนเนาะ คนที่แบบเออขับรถตามหลังเราอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยให้มองเห็นไฟเราเนี่ยได้เด่นชัดนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวมือจับนะ มือจับของเขาเนี่ยเป็นแบบขนาดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งตัวกล้องถอยที่ตัวนี้ด้วย เราไปดูกันว่าภายในรถนะคะของเกรด Mid นะ ความสวยงามของเขาแล้วก็ออปชันที่ได้มานะคะ ภายในรถเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มจากตัวเบาะเลยนะ เบาะในเกรด Mid นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นแบบเบาะหนังเลยนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะ เบาะหนังนะคะ เบาะเนี่ยดีไซน์ได้แบบโอบกระชับกับผู้นั่งนะคะ หรือว่าผู้โดยสารนะ แล้วก็ในส่วนของตัวแผง แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ตำแหน่งของการปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะ จะมาเป็นแบบจอยสติ๊กเนาะแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวพับนะคะ แบบออโต้ด้วยนะ ก็จะมีปุ่มสวิตช์ที่ด้านนี้นะคะ แล้วก็กระจกด้านคนขับเนี่ยจะขึ้นลงแบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับตัวระบบกันหนีบด้วยนะคะ ก็ป้องกันความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรถยนต์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ตัวมาตรวัดนะคะ พวงมาลัยนะคะของเราเนี่ยดีไซน์เป็นแบบไหนเนาะ ในเกรด Mid เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยตกแต่งมาที่เป็นแบบหุ้มหนังเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่มนะคะ ควบคุมเครื่องเสียง ปุ่มการปรับตั้งนะคะ ในส่วนของตัวโหมดนะคะ ที่เป็นโหมดหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ ดี ของเรานะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำในส่วนของตัวจอชุดเครื่องเสียงนะ ชุดเครื่องเสียงของเราเนี่ยจอจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้อ่าขนาด แปด นิ้วนะ ดีไซน์ได้สวยมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับกับแอปพลิเคชันคือ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะ แอร์นะคะ การปรับแอร์เนี่ยจะมาเป็นแบบ สาม ช่องนะ ก็จะแบ่งแยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับช่องลมทิศทางของลม ปรับตัว ความเย็น ปรับตัว ตำแหน่งแรงลมนะคะ อันนี้ก็จะปรับแยกมาเลยอ่าแล้วก็สำหรับเกียร์ของเรานะคะ เกียร์เราเนี่ยจะเป็นแบบเกียร์ออโต้เนาะ ตัวนี้ก็ เราจะมาพร้อมกับโหมดการขับแบบสปอร์ตด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะปรับตำแหน่งของเกียร์นะคะ เพื่อใช้เป็นแบบเหมือนเกียร์ manual ไปในตัวได้ด้วยนะคะสำหรับเกียร์ของเราเนาะแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบโหมดการขับขี่แบบ Eco Mode นะคะ แล้วก็ Power Mode ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำนะคะในรถรุ่น สี่ ประตู Prerunner นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกรด Mid เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ก็ทวนราคากันอีกทีนึงนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ในสีของสีขาวราคาจะลดลงไปที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็เกรด Mid ตัวนี้คันนี้นะคะ ด้านหน้านะอย่างที่บอกไปนะ อันนี้คือเราตกแต่งเพิ่มเติมให้นะ ลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปนะคะ สี่ ประตูนะคะ ตอนเดียว Fortuner หรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ ก็สามารถสอบถามมิ้นเข้ามาได้นะ ใครที่มีข้อสงสัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เงื่อนไขการออกโปรโมชั่นนะคะ สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นที่ปรึกษาการขายให้เป็นอย่างดีเลยตอบข้อสงสัยของลูกค้าทุกๆคำถามให้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปหน้านะคะจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ที่จะพาไปชมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะลงช่องทางการติดตามไว้ให้นะ ลูกค้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมขอบคุณค่ะ